ซึ่งไซเรนเนี่ยก็เป็นปีศาจที่น่ากลัวมากๆนะคะ ไม่ว่าใครที่จะพบเจอเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะต้านทานเสียงอันต้องมนต์สะกดได้ค่ะ แต่ในตำนานเนี่ยเขาก็ได้มีระบุไว้ว่า เคยมีคนที่สามารถที่จะเอาชนะแล้วก็ต้านทานเสียงของไซเรนได้ด้วยนะคะ เป็นเรื่องราวในช่วงการออกเดินทางของโอดิสซีอุสนะคะ หลังจากทำสงครามกับกรุงทรอยเรียบร้อยแล้วเนี่ย ระหว่างที่เดินทางกลับเมืองนะคะ พวกเขาเนี่ยก็ต้องผ่านเกาะของไซเรนค่ะเขานะคะก็เลยเตรียมรับมือค่ะ ด้วยการสั่งให้ลูกเรือเนี่ยค่ะ เอาขี้ผึ้งเนี่ยมาอุดหูไว้ค่ะ ส่วนตัวเขาเองเนี่ยที่ได้รับรู้เรื่องราวของไซเรนมาเนี่ยเขาก็อยากที่จะลองฟังเสียงไซเรนสักครั้งค่ะ โดยที่เขานะคะตัดสินใจไม่อุดหูคนเดียวเลยนะ แต่ว่าได้ผูกตัวเองไว้กับเสากระโดงเรือด้วยค่ะ และเมื่อพวกเขานะคะได้พบเจอกับไซเรนค่ะ ก็แน่นอนเลย เมื่อได้ยินเสียงของไซเรนนั้นนะคะ เขาเนี่ยก็ต้านทานไม่ไหวค่ะ เรียกได้ว่า ต้านทานไม่อยู่ค่ะ แต่ด้วยความที่ตัวเองนะคะได้มัดเชือกเอาไว้นะ ก็เลยทำให้เขารอดพ้นมาได้ค่ะ